สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องพระ ชาแนล จากโพสต์นี้นะครับ เป็นโพสต์แนะนำสินค้าเกี่ยวกับแหนบพระ มีคนสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์แล้วก็ inbox เข้ามาสอบถามนะครับ ในโพสต์เนี่ยผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ กดลิงก์ไปแล้วก็ไปสั่งซื้อในทาง Shopee นะครับ โดยแหนบพระเนี่ยผมไม่ได้เอามาขายเอง เป็นของทางร้านค้าใน Shopee พอดีมีฝ่ายการตลาดของทาง Shopee นะครับ ติดต่อเข้ามาให้โพสต์แนะนำสินค้าจากทางร้านค้าใน Shopee ก็เราก็เลยดีลงานกันนะครับ แล้วก็ทางร้านก็ส่งแหนบพระมาให้ถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ทำกราฟิกทำอะไรให้ ถ้าสนใจแหนบพระนะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็กดที่ลิงก์นะครับ แล้วก็ไปสั่งซื้อกับทาง Shopee เขาจะมีส่วนลดมีลดค่าส่งไปตามระบบของทาง Shopee นะครับ อย่างแหนบพระแบบนี้นะครับ ที่เป็นลายเกลี้ยงๆแบบนี้ไม่มีลวดลายอะไรเลยก็ 20 บาทไม่แพง แล้วก็ถ้ามีลวดลายเป็นลายไทยก็ 20 บาทเหมือนกัน ถ้าเป็นลายแกะเป็นพระพุทธชินราช เป็นพระศิวลี เจ้าแม่กวนอิม เป็นฤาษีนะครับ อย่างนี้ 23 บาท แล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นอักขระเลขยันต์แบบนี้ก็ 23 บาท ถ้าดูแล้วถูกใจก็ไปสั่งซื้อในทาง Shopee ได้ครับ